นะการส่งงานด้วย ลิงก์บล็อกเกอร์ สอง ครั้งที่สองนะจ๊ะ ก็ขั้นตอนการประดับนะครับ เราอาจจะเลือกรูปภาพที่มีอยู่ในคอมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นรูปนะครับ เช่นกดอัปโหลดลงไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพนะครับ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับนะครับ กรณีเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ สุดนะครับ นะจะประดับด้วยรูปภาพด้วยการอัปโหลดที่อยู่ในคอมหรือเลือกรูปภาพที่เรามีอยู่ในบล็อกอยู่แล้วนะครับ ปรากฏว่าไม่มีนะครับ ก็นะครับ อัปโหลดนะครับ จากเครื่องนะครับ ต่อไปก็เป็นรูป โอ เค อาร์ เอส นะครับ มีไหม โอ เค อาร์ เอส มีอยู่รูปหนึ่งนะครับแล้วก็เลื่อนรูปภาพนะครับขึ้นไปวางให้มาสวยงามนะครับกดผิดกดผิดส่วนการสร้างปุ่มแบบนี้นะครับนะก็จะสร้างปุ่มลิงก์ไปถึงหน้าอื่นๆนะครับ ให้ไปที่ Word นะครับแท็บเปล่านะครับ แล้วก็แทรกตารางนะครับว่าเรามีสามหัวเรื่องนะครับ ก็ใช้เป็นตามตารางช่องตารางนะครับ นะหนึ่งนะครับ แล้วมีสามหัวเรื่องนะครับตามนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกให้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ ไปเลือก Microsoft นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ สีฟ้า แล้วก็สีเขียว นะครับตามนี้นะครับที่เราใช้ที่การ Copy นะครับ แล้วก็เอามาวางในนี้เลยนะครับ จะได้สามปุ่มนะครับ ไปที่หน้าต่างๆนะครับ ก็กดอัปเดตไปก่อนนะครับ จากนั้นครับ ถอยไปหน้าเพจต่างๆนะครับ ในแท็บใหม่ นะครับ ถ้าเรา กดเข้าไปหน้าแก้ไขเราใช้ลิงก์ด้านบนเนี้ยมันจะมาที่หน้าแก้ไขนะครับซึ่งเราเห็นคนเดียวคนอื่นจะมองไม่เห็นนะครับ ให้เลือกนะครับ กดที่ดูนะครับกดที่วิวตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก นะครับ เว็บตรงนี้นะครับ ไปใส่ที่นะครับ หน้าเพจของเราที่เราสร้างปุ่มไว้นะครับ นะครับแล้วก็ไปใส่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับแล้วก็ให้ เลือกให้เปิดนะครับในลิงก์ใหม่นะครับแล้วกดโอเคนะครับ เช่นเดียวกันอันอื่นนะครับก็จะโรงแรมหนึ่งนะครับ ก็ต้องกดที่วิวนะครับต้องเห็นตรงนี้ของเรานะครับข้อมูลนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้นะครับ ไปที่ edit นะครับ มาตรงนี้ เชื่อมลิงก์ตรงนี้นะครับแต่แล้วก็ วางนะครับเปิดให้เปิดในหน้าต่างใหม่นะครับ เหมือนกันนะครับ กรณีที่ เป็นนะครับการจองโรงแรมสอง ต้องใช้หน้าที่เป็นหน้าดูนี้นะครับ Copy ตรงนี้มานะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่การจองโรงแรมสองนะครับ กดเชื่อมลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วกดอัปเดตนะครับ พอเซฟแล้วกดถอยกลับนะครับ รีบกดที่ดูตรงนี้นะครับ กดที่วิวนะครับ เห็นข้อมูลไปที่การจองโรงแรมหนึ่ง นะครับ กดไปมันก็จะไปหน้าต่างๆที่เราไปนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ กรณีที่เราต้องการให้ หน้าเราเลือกเนี้ยกลับไปนะครับ ก็ นะครับ อาจจะใช้วิธีการหาออนไลน์นะครับ Arrow นะครับ Return นะครับ จะเลือกเป็น จี ไอ เอส นะครับ ดูภาพเราต้องการนะครับ อืม เราต้องการภาพนี้นะครับ เราก็ บันทึกรูปภาพนะครับ จากนั้นนะครับ ไปที่โพสต์ของแต่ละอันนะครับ นะครับไปที่โพสต์แต่ละอันนะครับ นะครับ แล้วก็ ไปแทรกรูปภาพนะครับ ที่เราอัปโหลดไว้แล้วนะครับ จากนั้นเป็นหน้าเพจของเรานะครับ กดเลือกลูกศรนะครับ กดเข้าไปกดเลือกรูปดวงตานะครับ ที่เป็นวิวนะครับ แล้วก็ คัดลอกนะครับ ครอบคลุมรูปภาพ Arrow นะครับ กดเลือกตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็ กด Open นะครับ แล้วก็ Appear นะครับ กดอัปเดตนะครับ ไปนะครับที่ ดูนะครับ กดอันนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นกลับไปหน้าแรกนะครับ เสร็จแล้วพอเรากด ไวยากรณ์ก็จะกลับเป็นหน้าไวยากรณ์อีกทีนะครับ นี่ก็จะกลับไปหน้าแรกอีกด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทำเช่นเดียวกันกับหน้าอื่นๆนะครับ มีนะครับ อันนี้น่าจะ ไม่มีหาไม่เจอก็ อัปเดตเอานะครับ โยนก็ลากให้ใหญ่หน่อยก็ได้นะครับ จากนั้นก็นะครับเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนลิงก์ตรงนี้นะครับ วางแล้วก็เลือก แต่งใหม่ครับ แล้วก็กดอัปเดตนะครับอย่าลืมอัปเดต กันนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะกดเป็นหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ มันก็ไปจองโรงแรมหนึ่งนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ โอ้จะลากให้ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็แทรกนะครับภาพ อัปเดตนะครับ ใส่ลูกศร พอใส่ลูกศรเสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เลือกที่นะครับ แทรกลิงก์นะครับ เปลี่ยนลิงก์นะครับ เป็นหน้าแรกนะครับ ก็เปลี่ยน กดอัปเดตนะครับ แล้วก็ไปที่ดูนะครับ กลายเป็นหน้าแรกอีกแล้วนะครับ จากนั้นมันก็จะลิงก์กลับไปกลับมาเนี่ยนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ การใช้นะครับ เพจกับโพสต์ส่งแบบที่ใช้เป็นเพจกับโพสต์นะครับ อันนี้เราก็จะจัดเรียงข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าสัปดาห์เราก็ทำเป็นโพสต์เราก็ค่อยมาเชื่อมลิงก์เอาทีหลัง อันนี้ก็จะเป็นการจัดเรียงข้อมูลนะครับ ได้ดีขึ้นนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่ผู้เรียนเลือกว่าจะทำหน้าเดียวหรือว่าจะทำเป็นหน้าแรกกับโพสต์ต่างๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดทำเป็น แต่ถ้าเกิดหลายสัปดาห์เนี่ย ถ้าเกิดทำเป็นเพจอย่างเดียว ถ้าเกิดมีข้อมูลเยอะเนี่ย ก็จะ อย่างเช่นการออกกำลังกายนะครับ การเก็บเงิน ถ้าเกิดมีข้อมูลเยอะเนี่ย แนะนำให้เป็นหน้าแรกกับโพสต์ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเป็นหน้าแรกอย่างเดียวเนี่ย ข้อมูลอาจจะเยอะ จะเรียน อาจจะเรียงได้ไม่มีประสิทธิภาพนะครับนะครับ นอกจากคนที่เลือกจะทำเป็นคำศัพท์ คำคำทำ ถ้าเกิดทำเป็นคำศัพท์นานาชาติที่ว่าใช้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อย่างเดียวเนี่ย อาจจะเลือกเป็นหน้าเดียวก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ผู้เรียนเลือกเราก็จะทำให้เหมาะสมนะครับนะ อันนี้ก็คือการส่งงานแบบที่เป็นบล็อกนะครับ ก็จะมีเรื่องของการจัดทำหน้าเพจนะครับ แล้วก็การจัดทำโพสต์นะครับ หน้าโพสต์นะครับ ก็ให้ผู้เรียนเลือกก็ทำให้สวยงามและตามความเหมาะสมนะครับในการส่งงานแบบบล็อกเนี่ยนะครับ ก็คลิปที่สองก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ